เตรียมเปิดจองซื้อหุ้นกู้บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับออกเสนอขายหุ้นกู้จำนวนทั้งหมด 3 ชุดด้วยกันนะครับณตอนนี้ยังไม่บอกอัตราดอกเบี้ยนะครับที่คงที่นะยังไม่ได้บอกเลยนะครับโดยอายุสูงสุดคือ 10 ปีนะครับระดับ A เลยทีเดียวนะครับจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือนเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe และการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีหลักประกันนะครับจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือน บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับเสนอขายหุ้นกู้จำนวนทั้งหมด 3 ชุดด้วยกันนะครับโดยชุดที่ 1 หุ้นกู้อายุ 3 ปีอัตราดอกเบี้ยยังไม่ระบุครบกำหนดไถ่ถอนปี 2570 นะครับชุดที่ 2 อายุ 5 ปีนะครับครบกำหนดไถ่ถอนปี 2572 ชุดที่ 3 อายุ 10 ปีครบกำหนดไถ่ถอนปี 2577 นะครับเดี๋ยวใกล้เนี่ยคงจะเปิดเผยอัตราดอกเบี้ยออกมานะครับโดยหุ้นกู้ทั้ง 3 ชุดนะครับเสนอขายต่อผู้ลงทุนสถาบันไม่รวมถึงบุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่นะครับ นะการโอนหุ้นกู้นะครับต้องอยู่ภายใต้ การโอนนะครับต่อผู้ลงทุนสถาบันและผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้นนะครับเว้นแต่เป็นการ โอนทางมรดกนะครับก็สามารถโอนได้นะประมาณนี้แล้วก็ ภายใต้นะครับตัวหุ้นกู้ตัวนี้อยู่ภายใต้โครงการหุ้นกู้ของบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นมาจำกัดมหาชนปี 2567 วงเงินนะครับ 80,000 ล้านบาทนั่นเองนะครับ ตัวอันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้นะครับ A แนวโน้มอันดับเครดิตโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดนะครับ ระยะเวลาการจองซื้อคาดว่าจะเปิดได้จองซื้อวันที่ 26-27 มิถุนายน 2567 ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้คือธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน นะครับ fact sheet กันหน่อยดีกว่านะครับตัว fact sheet หุ้นกู้นะครับอยู่อันดับ 3 ความเสี่ยงอันดับ 3 ใน 8 อันดับความเสี่ยงต่ำนะครับโดยหุ้นกู้ของบริษัทนะครับบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนใครบ้างไม่รู้นะทุกคนรู้นะ ทุกคนรู้นะครับปั๊มน้ำมันบางจากนั่นเองนะธุรกิจของบางจากนอกจากปั๊มน้ำมันแล้วยังมีธุรกิจโรงกลั่นนะครับธุรกิจการตลาดธุรกิจไฟฟ้าพลังงานสะอาดธุรกิจผลิตภัณฑ์ชีวมวลธุรกิจทรัพยากรธรรมชาติอีกด้วยนะครับ ความเสี่ยงที่สำคัญเรารู้รายละเอียดแล้วนะครับเรามารู้ความเสี่ยงด้วยนะเพื่อ ใช้ในการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ ความเสี่ยงด้านการผันผวนของราคาน้ำมันนะครับและวัตถุดิบ นะครับที่ใช้ในการผลิตส่งผลกระทบต่อความไม่แน่นอนนะครับของรายได้ในธุรกิจปิโตรเลียมนะครับและธุรกิจอื่นๆทั้งนี้บริษัทมีแผนบริหารจัดการความเสี่ยงทั้งในระยะสั้นและระยะยาวดังนี้ จัดให้มีการติดตามความเคลื่อนไหวราคาน้ำมันส่วนต่างราคาน้ำมันดิบและราคาน้ำมันสำเร็จรูปและพัฒนาเครื่องมือบริหารความเสี่ยงด้านราคาในรูปแบบใหม่อย่างสม่ำเสมอโดยมีคณะอนุกรรมการและคณะกรรมการบริหารความเสี่ยงด้านราคาและการเงินทำหน้าที่ในการพิจารณาและตัดสินใจนะครับทางเลือกในการป้องกันความเสี่ยงนะครับและรายงานตรงต่อคณะกรรมการบริหาร บริษัทอย่างใกล้ชิดนะครับรวมถึงการกระจายความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาวัตถุดิบเกษตรนะครับผ่านการลงทุนในธุรกิจนะครับผลิตภัณฑ์ชีวมวลแล้วก็ความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและราคาพลังงาน นะครับที่ผันผวนจากปัญหาภูมิรัฐศาสตร์สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนนะครับราคาพลังงานและเครื่องอุปโภคบริโภคอยู่ในระดับสูงอัตราเงินเฟ้อในหลายประเทศอยู่ในระดับสูงรวมไปถึงการรักษาเสถียรภาพราคาน้ำมันขายปลีกน้ำมันเชื้อเพลิงภายในประเทศมีแผนบริหารจัดการความเสี่ยงดังต่อไปนี้ ติดตามความเคลื่อนไหวสถานการณ์ราคาน้ำมันที่ผันผวนอย่างใกล้ชิดและทำการป้องกันความเสี่ยงราคาน้ำมันบางส่วนมุ่งสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ชนิดพิเศษนะครับ นะโดยผลิตนะครับ UO นะจากหน่วยแตกโมเลกุลนะครับสำหรับใช้เป็นสารตั้งต้นในการผลิตน้ำมันเครื่องพื้นฐานและพาราฟินแว็กนะครับสำหรับอุตสาหกรรมเทียนไขนะครับสารเคลือบกระดาษและอุตสาหกรรมกาวรวมถึงมีแผนการขยายระยะเวลาหยุดซ่อมบำรุงประจำปีจากทุก3ปีเพิ่มเป็นทุก4ปี นะครับและความเสี่ยง โครงการลงทุนนะครับกลุ่มบริษัทมีการลงทุนในธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียมนะครับซึ่งมีความไม่แน่นอนโดยขึ้นอยู่กับศักยภาพที่แท้จริง ของแปลงสำรวจนะครับที่อาจคลาดเคลื่อนจากข้อมูลคาดการณ์ที่ใช้ในการตัดสินใจการลงทุนดังนั้นบริษัทจึงมีความเสี่ยงจากการด้อยค่าสินทรัพย์ในธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียมจากส่วนต่างของศักยภาพที่แท้จริงและข้อมูลคาดการณ์ดังกล่าวทั้งนี้ส่วนของต้นทุนการผลิตและปริมาณสำรองของแปลงสำรวจอาจไม่เป็นไปตาม แผนการที่คาดการไว้และแนวโน้มราคาน้ำมันในตลาดโลกซึ่งมีความผันผวนนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของตัว หุ้นกู้นะครับบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน คำเตือนนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับรวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน1ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบหรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร 10900 ในทุกวันทำการของสำนักงานเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาหรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ